สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ เราได้ตัวแล้วครับมาจากศรีสะเกษครับอุทุมพรพิสัย มากับลุงครับแล้วก็คุณครู เอ้าบ่ลงวะ ตอนนี้เป็นฮะ หิวนอน ตอนนี้ก็เวลาประมาณตี 1ตี 2แล้วครับ <laughs> เอากลับมาหอดปตท.อำเภอปราสาทครับ
เฮ้ย ไฟแจ้งคือห่างเหรอวะ
เราไปได้ตัวแล้วครับป๋าเหลาเจริญทรัพย์ สั่งจัดให้ก็ด่วนเลยครับ200,000มีทอนครับพี่น้อง <laughs> NPR เป็น NPR CBE นะครับ CBE 110 เกียร์เดิมนะครับ5เกียร์เดินหน้า F หน้าหลัง แอร์ธรรมชาติ เพลงต้องร้องเอาเองนะพี่น้องนะ มากับ12ล้อคู่ใจ โอ้แน่นอยู่ ตัวนี้เป็น F หน้าหลังเบรกลมดูดครับ กระบอกดำ4ตัน กระบอกดำใหม่ แถมตุ๊กตามา4ตัวครับ <laughs> เอาแบบนี้ดีกว่านะ ก็กระบะดำก็ถือว่ากระบะยังสวยอยู่ครับพื้นยังไม่บุบนะฝาข้างก็ยังดีอยู่ ท้าย ยางก็ยางดี6เส้นครับยางหลังเป็นอัดดอก4เส้นนะ ยางหลังอัดดอก4เส้น อ๋อแบบนี้ยังแจ๋งกว่าเนาะ ยางหลังอัดดอก4เส้นครับ เอฟเรียบร้อยหน้าหลังนะครับ แต่ว่ายางหน้าก็ใหม่อยู่ ยางหน้าใหม่อยู่นะครับ200,000มีทอนก็สภาพนี้นะครับ ป๋าเรามักยังสิล่ะ อันนี้ดีแล้วบ่มักดอกเรามักพวกสายปลุกเสกนี่สินะครับ สายปลุกเสกของแท้ป๋าเราเนี่ย เดี๋ยวไปดูข้างโน้นกันหน่อย โอ้ น่าจะ15 นิ้วครับโจ๊ะ โอ้5 นิ้ว โอ้เปิดแฟลชละมันบ่ค่อยอันนี้ไหมพี่น้อง แต่สิขึ้นไปรีวิวของเทิงให้เบิ่งเลยจะได้เบิ่งไว้ เดี๋ยวรีวิวภายในเก๋งให้เบิ่งครับเดี๋ยวเปิดประตูให้เบิ่ง ภายใน VIP ครับ เดี๋ยวเบิ่งภายในกัน เดี๋ยวขึ้นกัน เดี๋ยวเบิ่งภายในครับพี่น้อง รีวิวกันอยู่นี่แหละเพราะว่าไปฮอดบ้านมันสิบ่เห็น <laughs> ของแท้ครับ โว้เบาะคือหมูแป้งชีวะ โอ้เบาะแบบแยกชิ้นส่วนได้พี่น้อง เบาะแบบแยกชิ้นส่วนได้ โอ้โหจับ จับแบบนี้แหละจับ แถมหมอนมาด้วยครับ โอ้แถมพัดลมพร้อมติดวะนี่ลูกพี่ ฮะพัดลมติดบ่วะ นี่ครับ รถสปอร์ตต้องมีเบาะเดียวครับทางซ้ายบ่มี รถมือเดียวนะครับ มือหนึ่งจับพวงมาลัยอีกมือหนึ่งจับประตูไว้นะครับนี่เห็นไหม รถไม่เคยชนครับแต่ตกเหวครั้งหนึ่งครับ <laughs> รถไม่เคยชนครับตกเหวทีหนึ่งครับ มือหนึ่งครับมือหนึ่งจับประตู พวงมาลัย power ครับ เกียร์ เบาะซ้ายบ่มีครับรถสปอร์ตต้องมีเบาะเดียวครับถ้าหลายเบาะแสดงว่ารถบ่สปอร์ตครับ กระจกอะ ราคาแพงครับเพราะว่าต้องใส่คีมล็อกอีกตัวหนึ่งหมุนครับ มันก็สิราคาแพงเพราะว่าคีมล็อกตัวหนึ่งก็หลายบาทเนาะครับเนาะ แม่นบ่ล่ะจ้า มันอยู่บ่นี่ ซ้ำนี่บ่ เลียนไปสิเพิ่งเวิบเพิ่งเวิบนั่นล่ะ ลงแบบเลยเนาะกูบัดนี้ โห ใส่เบิ่งดู โอ้เราไปห่มมึงเขากับไปค้ำของเขาก็ละนำมือเอาละใครอึ้งลึง ให้เขาไปน้ำอยู่บ่เดี๋ยวนี้ เหรอ ให้เขาไปน้ำอยู่บ่
ไป วะ
โอ้
ค่อยไปจีบสาวเซเว่น
ไปจีบสาวเซเว่นอีกแล้ว
น้องมีผัวยังจ๊ะ
<laughs>
ไม่มีค่ะ
เดี๋ยวไปจีบสาวเซเว่นจะเข้าครับพี่น้อง นี่แหละครับ <laughs> เขาว่ากินมาม่าของแท้ เจ้านี่มักมาม่าครับเจ้าสิออกเลี้ยงตายแล้ว <laughs> นี่ครับได้มาม่าเลยครับเขาก็ได้ข้าวกะเพราเซเว่นรอดตายขี้เก่าเหมือนเดิมครับ คุณครูนอนสลบสไลเลยครับตอนนี้เกือบตี 2แล้วล่ะ เจอกันอู่ป๋าเหลาครับป๋าบอกว่าชอบก็จัดไปครับพี่น้อง ป๋าบอกว่ามักกะจัดไป ซื้อเลยว่าซั่น ของดีๆป๋าเหลาแกบ่ค่อยมักดอก โอ้แต่ว่าคันนี้ก็บ่แม่นขี้ร้ายเด้อครับ เครื่องดีนะครับเครื่องดีระบบไฟติดหมดนะครับ จวดจัด
เอกสารใบมะม่วง
<laughs> เอกสารก็ใบบักม่วงครับพี่น้อง เอกสารใบบักม่วงแต่ก็ถือว่าเครื่องดีครับเครื่องดีกระบะดำอะไรก็ถือว่ายังใหม่อยู่ ช่วงล่าง F หมดนะหน้าหลัง ภายในก็ VIP อย่างที่รีวิวให้ดูครับ ตอนนี้เราก็อยู่
มีตู้แอร์มีหยังเบิดได้จ้ะคอมแอร์ก็มี
ฮะ คอมแอร์มีบ่ แต่บ่รู้ว่าแผงคอยบนคอยเย็นตัวบนมันมีบ่
นี่ถ้าในหัวมี
มีแม่นบ่ แล้วแผงระบายความร้อนล่างมีบ่โอ้มันมีอยู่หลังเก๋งเนาะ
มีล้างรถเก๋งเออ
เออ ระบบแอร์มีอยู่ครับแต่ว่าน่าจะต้องไปไล่จักหน่อย ต้องไปไล่ระบบแอร์หน่อย พัดลมแอร์มันหลุดเลยเด้มอเตอร์มันหลุดเข้าไปในแผงคอยเย็นคอยร้อนมันมีอยู่ ระบบแอร์มีแต่พวงมาลัยหยังก็เบาดีอยู่ขับเบิ่งมันก็พอได้อยู่ แต่ว่ามันก็มีตำหนิแค่ตรงเต้าแหนบคัสซีหลังครับหม้องเต้าแหนบหลังข้างหลังมันมีรอยแตก เพราะว่าเขาใส่แหนบรับน่ะแหนบช่วยน่ะเขาใส่หลายโพด เขาใส่แหนบช่วยหลายแหนบรับหลายโพดมันก็เลยแตก เลย ไปต่อเฮา นี่ถุงหยังนี่โอ้ถุงขนม
พี่มีเหรียญแรกไหม
บ่มีเหรอครับ
เหรียญ กี่บาทครับ
มีบ่ มีเหรียญบ่จ๊ะ <laughs> อ๋อแลกเหรียญเอา
จ้างบ่
<laughs> หยอดทุกอย่าง มีบ่
พี่ไม่มีอ่ะพี่มี5 บาทเอง
<laughs> บ่มีบ่มี
น้องไปแลกในเซเว่นเลย
เอ็มไปแลกเซเว่นเลยไปแลกเซเว่นน่ะ <laughs> เดี๋ยวเขาซุ่มสิเอาไปแลกหยังกันจ่อย
แต่พี่มีถุงยางให้นะถ้าจะไปเอาถุงยางน่ะ
<laughs>
มีอยู่ในรถอยู่ ฮะ
ใส่อะไรครับ
กลัวอะไร
ใส่อะไรครับแสดงว่าสองไอ้นี่เสียไปหยอดถุงยางนี่ <laughs> มีถุงยางให้นะใส่อะไรครับอาจารย์
ยับหน้าแรง แบ่งพี่เลยเด้อ เมียพี่นอนแล้ว
เฮาบอกว่ามีถุงยางนะมันถามว่าใส่อะไรแสดงว่ามันจะเอาไปหยอดถุงยางอีหลีนี่ <laughs> รอดตายพี่น้อง จากเช้ายันค่ำออกมาออกจากบ้านบ่แม่นเกือบทุ่มนึงว่าเฮา6 โมงเนาะ เที่ยวสิแล่นฮอดแล่นกลับมาฮอดนี่เกือบแจ้งโอ้มันไปแล้วเว้ยมันบ่เอาเลย เกือบแจ้งพี่น้อง เทื่อสิฮอดบ้านก็สิประมาณตี 2ตี 3พู้นล่ะเทื่อสิได้อาบน้ำ นอน ตำหนิแต่ตรงคัสซีครับเดี๋ยวป๋าเราเอาไปจัดการครับเบรกเบิกยังดีเบิดครับ รถก็วิ่งงานอยู่นะ รถก็ใส่งานอยู่ครับ
115คันนี้ขายอยู่1,390,000นะครับนะ
1,390,000
เอาไปทั้งหมดเลยครับ
เอาไปพร้อมกับข้าวๆเดี๋ยว
1,390,000
เบิ่งเนี่ยไปแม่งมีทั้งตัวหนาวอะจ้า
น้ำพิเศษก็มีนะ
พูดอ่ะหนาพิเศษก็มี
เนี่ยพับมันหลายปูด
แหนบครับมันหลายมันไปแพ้ตัวนั้นเนาะเจ้าใส่คำกับซี่เทียมก็จริงอยู่มันงัดจังซี่มันก็ดึงกับซี่แท้แหละเนาะ มันมีห้อยแตกอยู่นี่หน่อยนึงครับบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวเอาน้ำลายทาไว้เอากาวตาสร้างหยอดก็ได้เนาะ ขี่ได้คือเก่า
โอ้ยชั่ว
<laughs>
แอร์เย็นพาวเวอร์
ไปเฮาไปต่อ
หน้าหลัง ยางไม่ให้น้องเอ้ย
เนาะได้ยางใหม่แล้ว
หนวดมันท่านหลุดอยู่
แต่ยางพวกนี้ผ้าใบจักสั่นวะเนี่ย16บ่จ้า
แม่งมึงดอกยางเลย
เรา
เรื่องลูกบวชวะ
ยางยังเหลือหลายอยู่ ผ้าใบยี่ห้อนี้น่าจะ16ชั้นนะ โอ้นี่เด้16ชั้น ใส่ทนอยู่อย่างนี้
ทะเบียนนครราชสีมาครับ
<laughs> ไปครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้อู่ป๋าเหลาจะข่อยสิตื่นมาทันบ่ดอกข่อยว่าแม่นโซดมสิมารีวิวล่ะอ่ะครับบ่เป็นหยังครับ ก็เจอกันอู่ป๋าเหลาพี่น้อง โอเคครับคลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนครับผมสวัสดีครับ